มีน ดรีมพาหวานใจไปรดน้ำขอพรคุณแม่ครั้งแรก หลังจากที่พระเอกหนุ่มมีนพีรวิชญ์และดรีมอภิชญา ได้ประกาศคบหาดูใจกันมาสักพัก และล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ไปรดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อคุณแม่ เนื่องในวันสงกรานต์ ในรายการช่อง ยูทูบ ของก้อยนัตตี้ดรีม โดยสามสาว ได้ออกมาเผยภาพของหนุ่มดรีมและมีนที่ได้ไปรดน้ำดำหัวขอพรคุณพ่อคุณแม่ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ โดยดรีมได้อวยพรคุณพ่อคุณแม่ว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ ป๊ากับแม่ขอให้ป๊ากับแม่มีความสุขมากๆนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ และคุณพ่อกับคุณแม่ก็ได้ตอบกลับเช่นกัน ขอให้พวกหนูเฮงๆนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ และคุณพ่อคุณแม่ยังได้บอกว่า ความรักของลูกชายบังคับกันไม่ได้ ลูกมีความสุข โอเค ครั้งแรกเจอดรีมก็โอเคนะ แต่เขาไม่รังเกียจครอบครัวเราก็พอ งานนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับได้เห็นโมเมนต์ของครอบครัวนี้แล้ว แซวว่าน่ารัก รูปคู่หวานไม่ต้องมี พาไปขอพรกับพ่อแม่เลย